MissionToTheMoon Podcast brought to you by ศศิแอคเนโซ เจลแต้มสิว ปราบสิว แล้วบำรุงผิวทันที จากศศิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผม วันนี้ผมบทความมาจาก Harvard Business Review นะครับชื่อว่า Five Mistakes We Make When We Are Overwhelmed นะครับเขียนโดยคุณ Alice Boyes นะฮะ ก็อาจจะแปลได้ว่าเวลาเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน เยอะไปหมด control อะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ เรามักจะทำ สิ่งที่ในนี้เขาเรียกว่าเป็น self sabotaging ก็คือทำให้มันแย่ลงอ่ะโดยด้วยตัวเอง นะฮะ แล้วก็มันมีการศึกษาว่ามันมีพฤติกรรมที่คนมักทำแบบนี้อยู่ซ้ำๆกันอยู่ไม่กี่อย่างนะครับและอันนี้เป็นท็อปห้าวันนี้ที่เราจะคุยกันครับว่า เรา ทำแบบนี้หรือเปล่าเวลาทุกอย่างมันดูวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดนะฮะหรือว่ามันดูคำว่า overwhelm เนี่ยมันแปลได้หลากหลายนะรู้สึกอย่างงานเยอะๆทำไม่ทันจริงๆอย่างนี้ก็ overwhelm ได้แต่เราจะ overwhelm จากอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นความรู้สึกช่วงนั้นมัน มันเรื่องมันเครียดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องงานเยอะก็ได้แต่ว่ามันมีแต่เรื่องเครียดเกิดขึ้นกับเราหรืออะไรเงี้ย แปลไปในทางนั้นก็ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นห้าอย่างที่คนชอบทำคืออะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าคุณมักจะคิดว่าคุณไม่มีเวลาสำหรับสิ่งที่มันช่วยคุณ นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ย มีความรู้สึกดีขึ้นนะฮะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นหรือว่าสามารถรู้สึกว่าควบคุมอะไรได้มากขึ้นเนี่ยคือการ overwhelm เหตุการณ์ที่มันเกิดตอน overwhelm คือเราควบคุมอะไรไม่ได้ตอนนั้นหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ควบคุมได้มากขึ้นเนี่ย เราค่อนข้างจะรู้อยู่แล้ว นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นที่ ต่างประเทศเนี่ย การ การจ้างคนมาช่วยทำงานบางอย่างในบ้านเนี่ยก็ช่วยทำให้คนรู้สึกไม่ไม่ overwhelm เกินไปนะฮะไม่ไม่ไม่ล้นเกินไปนะครับหรือว่าการดูแลตัวเองทุกเรื่องตั้งแต่การนอนกินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการไปหาจิตแพทย์ นะฮะหรือแม้แต่การ ท่องเที่ยวนะครับในเวลาที่ท่องเที่ยวได้เนี่ยนะ อะไรต่างๆนะพวกนี้เนี่ยเรารู้นะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น นะครับแต่ว่า เรา เรารู้สึกว่าเรายุ่งตลอดเราทำไม่ได้สักทีคือเราพูดง่ายๆคือเราหาข้ออ้างให้ตัวเองตลอดนะฮะส่วนใหญ่ข้ออ้างก็คือยุ่งนั่นแหละแต่ว่าในนี้เขาเขียนว่ามันไม่มีหรอกเวลาที่มันดีที่สุดสำหรับเรื่องพวกนี้ เวลาที่ดีสุดคือต้องลงลองลงมือทำตอนนี้ดูเลย นะครับซึ่งในความเป็นจริงผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะว่า เราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรายุ่งนะครับแต่พวกนี้เนี่ยมันทำให้เรา ยุ่งน้อยลงได้แต่เราต้องหาเวลาในการไม่ใช่ยุ่งน้อยลงรู้สึกดีขึ้นได้เราอาจจะยุ่งเหมือนเดิมแต่เราจะรู้สึกดีขึ้นแต่เราต้องหาเวลาในการจัดการ นะครับ จำนวนมากเนี่ยเราเราไม่ไม่จัดการเรื่องพวกนี้นะครับแต่พอเราไม่จัดการเรื่องพวกนี้เราเอาเวลา ที่ ที่เหลืออยู่ คือมันคนเรามันไม่ได้ทำงานตลอด ตลอดเวลาที่ตื่นแน่นอนมันก็มีเวลาที่เหลือเนี่ยเราบางทีเราไปใช้เรื่องที่ ไม่ได้มีสาระสักเท่าไหร่นะฮะเช่นแบบพักผ่อนโดยการไถมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีไอเดียดีๆแล้วเราไม่ยอมทำมันเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะฉันควรทำแต่ฉันไม่ทำมันเนี่ย เราจะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ที่เรียกว่าเป็น sense of powerlessness and incompetence คือความรู้สึกว่าฉันไม่มีอำนาจควบคุมเหนือตัวเองเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถซึ่งมันก็ยิ่งวนกลับไปที่ลูปเดิมนะฮะนี่ก็คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า you don't utilize your unconscious mind enough นะฮะคือคุณไม่ใช้จิตใต้สำนึกเพียงพอผมชอบข้อนี้ เอ่อ เขาบอกว่าประโยคแรกที่ผมชอบมากเขาบอกว่าการโฟกัสไปกับเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ใช่วิธีเดียวที่จะทำให้เรื่อง เรื่องเสร็จหรือว่าเรื่องทำงานได้สำเร็จนะครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีความสามารถในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆได้ดีมากเช่นกันนะครับเขายกตัวอย่างแบบนี้นะครับเขาบอกว่า เอ่อเวลา หนึ่งในช่วงเวลาที่ได้รับการบันทึกไว้ใน ต้องบอกว่าในอัตชีวประวัติของบุคคลสำคัญเก่งๆหลายคนทั่วโลกเนี่ยคือช่วงเวลาของการเดินนะ เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจผู้นำประเทศเนี่ยนะฮะเขาจะมีช่วงเวลาแห่งการเดินซึ่งการเดินของเขาเนี่ย หลายครั้งเป็นการเดินโดยที่ไม่มีไม่มีไม่มีสิ่งกระตุ้นอื่นไม่ได้มีคนอื่นเดินไปด้วยไม่ได้มีไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ฟังหรือไม่ได้ไม่ได้แม้แต่จะฟังคลิปแบบนี้เนี่ยนะฮะคือเดินเฉยๆเนี่ยนะผู้เขียนบอกว่าลองดูสิการทำแบบนี้เนี่ยเราปล่อยเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดว่าเราจะเอ่อ เอ่อใจลอยไปไหนก็ปล่อยมันให้มันจิตใจของเรามันเดินทางไปเนี่ยนะครับ บางทีมันมามันมันกลับมาด้วยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกลับมาด้วยคำตอบที่เรานึกไม่ถึงนะครับคนจำนวนมากเนี่ยเวลาออกไปวิ่งออกไปเดินเนี่ยนะครับหรือแม้แต่การอาบน้ำเนี่ย เอ่อจะได้จะคิดอะไรออกระหว่างทางเพราะว่าเหมือนกับ เหมือนกับจิตใต้สำนึกเราซึ่งมันทรงพลังมากเนี่ยนะครับมันไปต่อจิ๊กซอว์เราเองนะฮะซึ่งผมคิดว่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่เรา อาจจะไม่ค่อยได้ทำ บางทีเนี่ยถ้าเราลองพิจารณาชีวิตเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยตั้งแต่ตื่นนะฮะจนกระทั่งนอนเนี่ยเรามีสิ่งกระตุ้นหมดเลยพูดง่ายๆก็คือเรามีการใส่ input เข้าไปตลอดไม่ว่าจะเป็นการดู คลิปใน YouTube แบบนี้นะฮะหรือว่าฟังข่าวหรือว่าทำงานแล้วก็ฟัง ฟังเพลงอะไรคือมันมีสิ่งกระตุ้นตลอดเลยเนี่ยแต่เราแทบไม่ได้ปล่อยให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยได้ออกเดินทางซึ่ง ตอนหลังๆเนี่ยนะฮะช่วง work from home เนี่ยผมมีโอกาสได้ ได้ ได้ทำแบบนี้เยอะก็คือออกไปเดินอะไรแบบแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงมันก็เดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแค่เดินอะนะฮะแค่เดินเฉยๆไม่ได้คิดอะไรนะบางทีเนี่ยมันระหว่างที่เราไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละ มันเกิดความคิดเจ๋งๆมานะฮะเรื่องงานเรื่องเรื่องธุรกิจเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยนี่แหละนะครับผมเลยรู้สึกว่าเออพอมาอ่านนี่แล้วมันลงมันลงล็อกมากๆเลยผมผมชอบมากก็ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าพยายามหาเวลาแบบนี้ให้กับตัวเอง นะฮะ เวลาที่ ไม่มีการกระตุ้นจากเรื่องอื่นจริงๆไม่ต้องฟังเพลงไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นนะฮะอยู่กับตัวเองแล้วก็ เดินเป็นเป็น หนึ่งใน หนึ่งในสิ่งที่ช่วยมากที่สุดมันมันก็มี มันก็มีการเขียนถึงวิจัยเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ายังไม่มีใครสรุปแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าทำไมมันถึงช่วยแต่ว่าคนจำนวนมากเนี่ยพบว่าการเดินเนี่ย ช่วยให้คิดเรื่องที่เขา ไม่คิดไม่ออกก่อนหน้านั้นนะได้จริงๆนะครับ ข้อที่สามก็คือว่า คุณแปลความหมายของความรู้สึกไอ overwhelm หรือความรู้สึกเยอะไปหมดเนี่ยเป็นความอ่อนแอนะฮะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราเรา overwhelm เพราะว่าเรา เราทำงานที่เราไม่ถนัดก็มี นะครับหรือบางทีเนี่ย เดิมพันมันสูงมาก เราก็รู้สึกละว่ามันโหมันมันหนักนะฮะ แต่มันจะมี คนจำนวนมากเลยที่วิจารณ์ตัวเองว่าเอ๊ะฉันไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้นะมันก็แค่งานงานหนึ่งทำไมฉันถึงทำงานนี้ไม่ได้นะทำไมฉันถึงเครียดนะทำไมฉันถึงเป็นคนที่แย่ขนาดนี้ทำไมฉันไม่เก่งเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งทำให้เรา overwhelm หนักขึ้นกว่าเดิมอีก คือยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระวังนะฮะ ข้อที่สี่นะครับความผิดพลาดข้อที่สี่คือเวลาที่เรารู้สึกทุกอย่างมันล้นหมดเลยเนี่ยเราจะกลับมาใช้สิ่งที่เป็นท่าไม้ตาย ทุกคนโดยเฉพาะ คนที่ทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าท่าไม้ตายอยู่ นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้บริหารบางคนเวลาเกิดวิกฤตท่าไม้ตายคือรวบอำนาจมาตัดสินใจคนเดียว นะฮะ หรือว่าผู้บริหารบางคนเกิดวิกฤตท่าไม้ตายก็คือจัดทีมขึ้นมาแบบเหมือนทีมฟุตบอลลมอะไรแบบนี้คือมันมีทุกคนจะมีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ท่าไม้ตายของเราเนี่ยที่เราใช้ทุกครั้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมันมันถูกเอามาใช้แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าสถานการณ์มันบีบคั้นเหมือนมันมันกดดันปุ๊บเราก็ควักไอ้ยุทธศาสตร์เนี่ยออกมาจากกระเป๋าซึ่งบางทีมันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าวิกฤตครั้งนั้นที่เกิดขึ้นนะครับเป็นวิกฤต สมมุติเกิดวิกฤตที่บริษัทขึ้นมา แล้วเรางัดท่าไม้ตายของเราคือรวบอำนาจเข้ามาหมดเนี่ยแต่ปรากฏว่าวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยเราไม่มีความรู้ความสามารถพอที่จะแก้ นะครับ แต่ว่าเราทำแบบนั้นด้วยความเคยชินเลยเพราะเราทุกครั้งเราจะเคยแก้สำเร็จด้วยท่าไม้ตายนี้นะแต่แต่ทุกวิกฤตมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอมันกลายเป็นว่า มันเราแก้ไม่ได้เพราะว่าความสามารถเราไม่พอแต่เรารวบอำนาจมาแล้วเนี่ยโอ้โหคราวนี้ก็หนักไปกันใหญ่เลยคราวนี้ก็เละ ยิ่งเขาเรียกว่าเป็นเข้าสู่วงจรอุบาทเลยนะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือ ระบบ support ของคุณ คุณไม่ใช้นะฮะระบบ support คือเอ่อ เพื่อนนะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้ไปไปพูดคุย บางทีเวลาเรารู้สึกว่าเราเครียดเราทำงานไม่ทันเนี่ยสิ่งที่อย่างหนึ่งที่เราหยุดทำเลยคือเราหยุดไปพูดกับครอบครัวเราไม่ไปบ่นไม่อะไรคือเราเหมือนกับถอนตัวมาเลยหลายคนเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับอยู่คนเดียวนะครับแล้วมันนี้เป็นในนี้เขาเขียนว่าเป็น self sabotaging คืออันนี้คือการทำร้ายตัวเองเพราะจริงๆเนี่ย เราเนี่ยพลาดโอกาสที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะ ไปไปหาที่เติมพลังชีวิต เติมพลังชีวิตจากการกอดพ่อกอดแม่อะไรแบบนี้บางทีไม่ได้ทำเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องแก้ปัญหานี้ก่อนแต่บางทีไอ้นี่แหละมันช่วยจะให้คุณช่วยแก้ปัญหาได้ช่วยคุณแก้ปัญหาได้นะครับบางทีมันคือการไปเล่นกับ สุนัขหรือว่าแมวของคุณแต่คุณไม่เล่นเพราะว่า เฮ้ยฉันกำลังเครียดอยู่ฉันเล่นไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันต้องทำงานก่อนอะไรเงี้ยมันยิ่งทำไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นระบบ support ของเราทุกคนมีอยู่แล้วในระบบ support เนี่ย มันคือการเติมพลังโดยเฉพาะพลังที่เขาเรียกว่า emotional energy นะครับเพราะฉะนั้น เวลามีเรื่องพวกนี้เนี่ยอย่าถอนตัวออกจากระบบ support ของตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนมีความรู้สึกแบบนี้นะก็คือ overwhelm ทุกอย่างมันดูโอ้โหแบบล้นไปหมดเลยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็น วิธีนะที่เรียกว่าต้องคอยระวังว่าเราจะไม่ ไม่ไม่ตกหลุมพรางไปทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นมันเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่ลงหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by ศศิ แอคเนโซ